รัตนบุรี เมืองพ่อศรีนครเตา พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุ ใสสะอาดห้วยแก้ว เพลิดแพร้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตระการตา ชาวประชาน้ำใจงาม อำเภอรัตนบุรี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดสุรินทร์ ห่างจากอำเภอเมืองสุรินทร์ 74 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 384 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 163 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 92,373 คน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เกษตรกรส่วนใหญ่ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการรวมตัวกันในการบริหารจัดการด้านการเกษตรในรูปแบบของสหกรณ์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืน หนึ่งในสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จของอำเภอรัตนบุรีคือ สหกรณ์โคเนื้อสุรินทร์วากิวยางสว่างจำกัด ซึ่งสหกรณ์ได้จดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 เป็นประเภทสหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีท้องที่ดำเนินงานในตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบัน สหกรณ์โคเนื้อสุรินทร์วากิวยางสว่างจำกัด ดำเนินกิจการมา 6 ปี บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการ 15 คน มีสมาชิกทั้งหมด 109 คน ทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 2,949,003 บาท 65 สตางค์ ดำเนินธุรกิจ 5 ด้าน ประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อ รับฝากเงิน จัดหาสินค้ามาจำหน่าย รวบรวมผลผลิต และแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรและผลิตสินค้า โดยผลประกอบการล่าสุดณสิ้นปีบัญชี 30 กันยายน 2563 มีกำไรสุทธิ 45,396 บาท 88 สตางค์ ทำให้สมาชิกได้ประโยชน์สูงสุดจากการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผสานกับการดำเนินธุรกิจที่ดี ตลอดระยะเวลา 6 ปีในการดำเนินงานของสหกรณ์โคเนื้อสุรินทร์วากิวยางสว่างจำกัด ได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของสหกรณ์ และส่งเสริมสมาชิกให้นำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน ตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ดังนี้ ด้านความพอประมาณ สหกรณ์ได้จัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้กับสมาชิก ภายใต้งบประมาณที่มีจำกัด แต่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการบริหารจัดการ โดยสำรวจความต้องการของสมาชิกก่อนทุกครั้ง อาทิเช่น พันธุ์ข้าว ปุ๋ย อาหารสัตว์ อุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆ ซึ่งทำให้สมาชิกได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ ตรงตามความต้องการได้อย่างทั่วถึง ลดปัญหาด้านความเสี่ยงสินค้าค้างสต็อก และสินค้าเสื่อมสภาพ และได้ส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรบอระเพ็ดไว้ใช้สำหรับเป็นยาสมุนไพร ป้องกันการเกิดโรคของสัตว์เลี้ยง ได้แก่ ไก่ เป็ด ห่าน ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อลดการใช้ยาปฏิชีวนะ และสามารถช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกด้วย ด้านความมีเหตุผล สหกรณ์ให้บริการสินเชื่อกับสมาชิก ตามความจำเป็นและวัตถุประสงค์ของแต่ละคน ตามระเบียบของสหกรณ์ ให้สมาชิกใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งได้มีการส่งเสริมให้สมาชิกประกอบอาชีพเสริม ตลอดจนหาตลาดรองรับผลผลิตของสมาชิก เพื่อเพิ่มพูนรายได้และให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยได้ส่งเสริมให้สมาชิกรวมกลุ่มกันปลูกถั่วฮามาต้านำผลผลิตที่ได้คือเมล็ด ไปขายให้แก่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดยโสธร และนำเศษต้นถั่วที่ตัดทิ้งมาอัดก้อน เก็บไว้ใช้เป็นอาหารเลี้ยงโคเนื้อวากิว ทำให้ช่วยลดต้นทุนการผลิตของสมาชิกได้อย่างมาก ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้เพิ่ม และสามารถชำระหนี้เงินกู้ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด รวมถึงได้ส่งเสริมให้สมาชิกมีการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน ให้มีเหตุผลในการตัดสินใจใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบและระมัดระวัง ด้านการมีภูมิคุ้มกัน สหกรณ์ส่งเสริมการออมของสมาชิกโดยให้บริการรับฝากเงิน ซึ่งสมาชิกเห็นความสำคัญในการเก็บออมเงินจากโครงการส่งเสริมการออมของสหกรณ์ ด้วยการส่งเสริมให้สมาชิกทำการเกษตรผสมผสานเพิ่มเติมจากการปลูกข้าว และเก็บออมเงินที่ได้ฝากสหกรณ์เป็นประจำ โดยสหกรณ์แจกกระปุกออมสินให้กับสมาชิกที่เปิดบัญชีเงินฝากกับสหกรณ์ มีสมาชิกเข้าฝากเงินกับสหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น 109 คน คิดเป็น100%ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้สมาชิกและลูกหลานของสมาชิกบางส่วน กลับมาทำการเกษตรแบบผสมผสานที่บ้านเกิด สมาชิกหันหน้าเข้าสวน แทนการเข้าเมือง ตื่นเช้าเข้าสวนมีพืชหลากหลายชนิดไว้รับประทาน แบ่งปันเพื่อนบ้าน และจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ ส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี ได้อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัว โดยปัจจุบันมีสละอินโด เป็นพืชเศรษฐกิจทำเงินที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวสมาชิกได้เป็นอย่างดี เงื่อนไขความรู้ สหกรณ์ได้ให้ความสำคัญด้านการพัฒนาบุคลากรเป็นอย่างมาก ซึ่งได้ส่งเสริมให้คณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานราชการต่างๆ จัดให้มีการศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ สถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์ ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ ประมงจังหวัดสุรินทร์ เกษตรจังหวัดสุรินทร์ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาดำเนินงานให้เป็นรูปธรรมแก่สหกรณ์ และยังส่งต่อความรู้สู่สมาชิกอีกด้วย ซึ่งได้มีการอบรมกลุ่มอาชีพให้แก่สมาชิกในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ มีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิ นมแพะ มาเป็นสบู่น้ำนมข้าว สบู่น้ำนมแพะ ซึ่งมีปริมาณการผลิตระหว่างเดือนธันวาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 จำนวน 850 ก้อน มียอดจำหน่าย 11,200 บาท เงื่อนไขคุณธรรม เนื่องจากเป็นสหกรณ์ขนาดเล็ก ไม่มีการจัดจ้างเจ้าหน้าที่ จึงได้จัดให้มีการมอบหมายคณะกรรมการดำเนินการ แบ่งแยกหน้าที่ตามความเหมาะสม และตามความสามารถของแต่ละคน เพื่อปฏิบัติงานของสหกรณ์ให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการได้ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละเป็นอย่างดีในการดำเนินงาน ในการนี้สหกรณ์มีแปลงนารวมของหมู่บ้านจำนวน 4 ไร่ ในฤดูทำนา สมาชิกทุกคนได้ร่วมแรงลงพื้นที่ในแปลงนาข้าว ตั้งแต่การเตรียมพื้นที่การปลูก การลงแขกดำนา และเกี่ยวข้าวด้วยตนเอง ตามวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการมีน้ำใจของคนในชุมชน ชาวบ้านแต่ละคนก็จะนำเอาข้าวปลาอาหารของตนเอง มาสมทบเหมือนกับการทำบุญ แบ่งปันกันอย่างทั่วถึงอีกทั้งยังเป็นการร่วมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม เอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้เห็นวิถีของชุมชน ซึ่งนับวันก็เริ่มห่างหายไป ซึ่งผลผลิตที่ได้จะนำไปแปรรูปเป็นข้าวสาร บริจาคให้กับสาธารณกุศล ผู้ประสบภัย และผู้ยากไร้อีกด้วย
การทำนาของกลุ่มของเราก็จะมีการทำนารวมกลุ่มโดยเป็นแปลงสาธิตนะครับแปลงสาธิตที่ สมาชิกของเราทั้งหมดทั้งในสหกรณ์ก็จะมารวม กลุ่มการทำนาแบบธรรมชาตินะครับตั้งแต่เริ่มการ ตกกล้านะครับ ทำนาดำเกี่ยวข้าวด้วยมือนะครับตีข้าวด้วยมือ เพื่อที่จะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับที่มีคุณภาพ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาก็จะมาแจกจ่ายให้กับสมาชิกนะครับเพื่อที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของปีฤดูกาลหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะแบ่งกันไปนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ เพื่อสาธารณะนะครับมอบพันธุ์ข้าวให้กับทางอำเภอนะครับเพื่อที่อำเภอรัตนบุรีจะได้ไปแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่ยากไร้นะครับแล้วก็ ผู้ที่ได้รับประสบ ภัยพิบัติต่างๆนะครับภัยแล้งภัยน้ำท่วม มอบข้าวสาร นะครับพวกอาหารแห้งนะครับที่ระดมไปช่วยเรื่อง ช่วยโควิด -19 อย่างนี้ครับที่ปีที่ผ่านมาก็มอบไปข้าวสารไป400 กิโลนะครับอันนี้ก็เป็นจากสหกรณ์ของเราที่ทำ มาทุกปีนะครับเพื่อสาธารณประโยชน์ครับผม
ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ อยู่ที่กรุงเทพอยู่ แต่พอเจอสถานการณ์โควิด-19 ก็เลยได้ย้ายกลับมาอยู่บ้าน หลังจากที่เราได้แนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อที่จะเอามาปรับใช้ในการใช้ชีวิตของเรานะคะ เราก็จะปลูกทุกในสวนของเราเนี่ยจะปลูกทุกอย่างเลย สิ่งไหนที่เราชอบเราจะปลูกสิ่งนั้น พืชผักสวนครัวทุกอย่างค่ะ ได้เอามาเป็นแนวทางเพื่อที่จะทำให้เรามีรายได้ แล้วก็ อยู่กับครอบครัวอย่างยั่งยืน
จากการดำเนินงานของสหกรณ์โคเนื้อสุรินทร์วากิวยางสว่าง จำกัด ซึ่งได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน ส่งผลให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้ นำไปสู่สังคมชุมชนที่เข้มแข็ง ดังคำขวัญที่ว่า สมาชิกอยู่ดีกินดี อยู่อย่างมีสันติสุข ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ทุ่งยางสว่างวิถีไทยวิถีธรรม ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดนี้ ภายใต้ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต และที่สำคัญจะต้องมีสติ ปัญญา และความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง